สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนค่ะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันในหัวข้อการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอทบทวนความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมกันก่อน หาได้อย่างไรคะนักเรียน อ่า ให้นักเรียนนำความยาวของด้านทุกด้านมาบวกกันนั่นเองนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ อ่าและพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมล่ะคะนักเรียนหาได้อย่างไรคะ หาได้จากเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะคะ ฐานนั่นก็คือความยาวฐานค่ะ สูงก็คือความสูงนะคะ ซึ่งเราจะต้องหาความสูงที่ได้จากเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐานนะคะ เรามาดูโจทย์ของเรากันเลยนะคะนักเรียน บุ้งนำตาข่ายยาว สามสิบแปดจุดหกแปด เมตร มาล้อมรอบแปลงไม้ดอกรูปสามเหลี่ยมที่มีลักษณะดังรูปได้พอดีนะคะ แปลงไม้ดอกมีพื้นที่เท่าใด สิ่งที่โจทย์ต้องการหานั่นก็คือ พื้นที่ของแปลงไม้ดอกค่ะ เอ๊ะ ถ้าเราต้องการหาพื้นที่สิ่งที่เราจะต้องทราบมีอะไรบ้างคะนักเรียน อ่า มีความสูงและก็ความยาวฐานนั่นเองค่ะ จากโจทย์ได้กำหนดรูปมาให้เรา นักเรียนคิดว่า ด้านไหนเป็นความยาวฐานคะนักเรียน อ่า จะต้องเป็นด้านตรงนี้ค่ะ เพราะอะไรนะคะ เพราะถ้าตรงนี้คือฐาน ตรงนี้ก็คือมุมยอดนะคะ แล้วความสูงหาได้จากมุมยอด ลากลงไปตั้งฉากกับฐานหรือแนวของฐานนั่นเอง ซึ่งเราจะได้ความสูงเท่ากับ สิบสอง เมตรค่ะ ซึ่งถ้าจะให้ง่ายต่อการมองนะคะ คุณครูขอหมุนภาพเป็นดังนี้ค่ะ อ่ะ ได้ละ นี่ก็คือฐานนะคะ และนี่ก็คือความสูงของมันนั่นเองค่ะ เรามาลองฝึกวิเคราะห์โจทย์ไปพร้อมกันค่ะนักเรียน เขียนสิ่งที่โจทย์ต้องการหาค่ะ นั่นก็คือ พื้นที่แปลงดอกไม้ค่ะ ซึ่งพื้นที่แปลงดอกไม้มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ดังนั้นเราหาพื้นที่ได้จากสูตรอะไรคะ นั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้วฐานหาได้จากอะไรคะ อ่ะจากโจทย์โจทย์ไม่ได้บอกเรามาโดยตรงนะคะ ว่าฐานยาวเท่าไหร่ ซึ่งเราจะหาได้จากนำความยาวรอบรูปลบกับด้านที่กำหนดค่ะ แล้วความสูงล่ะคะจากโจทย์โจทย์กำหนดให้เท่าไหร่เอ่ย โจทย์กำหนดให้ สิบสอง เมตรนั่นเองค่ะ เอ๊ะแล้วความยาวรอบรูปล่ะคะ โจทย์กำหนดให้เท่าไหร่คะ สามสิบแปดจุดหกแปด ค่ะ ลบกับความยาวด้านที่กำหนด ซึ่งโจทย์กำหนดให้ สอง ด้านนะคะ นั่นก็คือลบกับ สิบสาม และลบต่อด้วย สิบเจ็ดจุดหกแปด ค่ะ เมื่อเราลบความยาวทั้งสองด้านนะคะ ก็จะทำให้เราทราบความยาวของหนึ่งด้านที่เหลือ นั่นก็คือความยาวด้านความยาวของฐานนั่นเองค่ะ เมื่อเราวิเคราะห์โจทย์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบกันเลยค่ะ วิธีทำค่ะ หาความยาวของด้านที่เหลือของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งหาได้จากความยาวรอบรูปลบด้านที่กำหนดนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เราทราบความยาวของฐานค่ะนักเรียน โดยความยาวรอบรูปโจทย์กำหนดให้เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า สามสิบแปดจุดหกแปด นะคะ ลบกับด้านที่กำหนดนั่นก็คือ สิบสาม ลบกับ สิบเจ็ดจุดหกแปด ค่ะ เมื่อลบกันแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่คะ แปด เมตรนั่นเองค่ะ เอ เมื่อเราทราบความยาวของฐาน ความสูงแล้วเราหาพื้นที่เลยได้ไหมคะ อ่า ได้เลยนะคะ เพราะว่าแปลงไม้ดอกมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวฐานคูณความสูงนั่นเองค่ะ ดังนั้น แปลงไม้ดอกจะมีพื้นที่นั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานก็คือ แปด และคูณความสูงก็คือ สิบสอง ค่ะ จากนั้นนักเรียนก็ทำการหาผลคูณนะคะ ซึ่งจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ ดังนั้นแปลงไม้ดอกของเรามีพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน สี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ ตอบนะคะ สี่สิบแปด ตารางเมตร นักเรียนสังเกตค่ะ เวลาตอบคุณครูจะเขียนหน่วยเป็นหน่วยเต็มๆ นั่นก็คือตารางเมตรนะคะ ไม่เขียนตัวย่อตรจุดมเนาะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ